วันนี้ พรรคพลังประชารัฐนะครับ ใน คณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของพรรคนะครับ ได้ลงมาพบปะพี่น้องประชาชนที่มุกดาหาร เพื่อที่จะมา สร้างการเมืองที่เข้มแข็ง นะครับ จากภาคพี่น้องประชาชนร่วมกับพรรคการเมือง ในการขับเคลื่อนนโยบาย และการแก้ปัญหาของพื้นที่นะครับ ซึ่งพรรคพลังประชารัฐนั้นเนี่ยได้มาในพื้นที่ของท่านวิริยะทองผา ที่จังหวัดมุกดาหาร ก็จะมาดูศักยภาพของพื้นที่ด้วย แล้วก็ฟังปัญหาต่างๆของพื้นที่ แล้วก็จะเป็นการทำงานร่วมกันนะครับ ในการเอาไปขับเคลื่อนในเชิงการแก้ปัญหาและนโยบายในอนาคต เพื่อทำให้จังหวัดมุกดาหารนั้นเนี่ย สามารถที่จะเป็นจังหวัดที่สำคัญทางเศรษฐกิจ แล้วก็สร้างความเป็นอยู่พี่น้องประชาชน ให้ สามารถทำงานร่วมกันกับทางรัฐบาล กับทางสภา แล้วก็กับทางพื้นที่ทั้งผู้นำท้องถิ่นท้องที่ก็ตามเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่พรรคพลังประชารัฐนั้นได้ใช้ในการขับเคลื่อนพื้นที่ เพื่อให้การเมืองนั้นมีผลโดยตรงต่อพี่น้องประชาชน และมีโอกาสในการยกระดับ พี่น้องประชาชนรวมทั้งรับทราบ ความรู้สึกและความต้องการหรือข้อเสนอแนะจากพี่น้องประชาชนนั่นคือที่มาของพวกเราในการมาในวันนี้ครับ หลังจากตรงนี้เราก็จะลงพื้นที่ที่ตลาดอินโดจีน เพื่อจะดูปัญหาเรื่องงบประมาณนะครับที่ เคยมีแล้วก็ยังทำไม่เสร็จ แล้วก็คืนกลับไป หรือกระทั่งงบประมาณใหม่ ที่ยังขาดอยู่ ก็จะดูว่าทางพรรคจะสามารถร่วมที่จะร่วมแก้ปัญหาและขับเคลื่อนได้อย่างไรครับ ก็จะเข้าไปดูพื้นที่จริงในหลังจากที่ เราได้พบปะพี่น้องประชาชนแล้วนะครับ